เริ่มแล้วปิดเบี่ยงมอเตอร์เวย์สายเก้า รถทุกคันต้องขึ้นสะพานตรงนี้ เพื่อเตรียมก่อสร้างทางเชื่อมมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมา และมอเตอร์เวย์บางปะอินบางพลีด้านล่างสะพานค่ะ
เขาจะสร้างขาเข้าตรงนี้ก่อนเพราะอะไร
จากนั้นจะพาไปชิมของอร่อยอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ชมแล้วดูด้านหลังดิฉันนะ คนมาตลอดเคยขายดีสุดได้ถึงวันละ สี่ถึงห้าหมื่นบาท สวัสดีค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่จะใช้มอเตอร์เวย์สายเก้าบางปะอินบางพลีมุ่งหน้าที่ทางบางนาชลบุรีหรือกรุงเทพวันนี้ค่ะ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแรกที่จะมีการเริ่มปิดเบี่ยงจราจรรถทุกคันจะต้องขึ้นสะพานตรงนี้นะคะถามว่าทำไมต้องขึ้นสะพานถ้าคุณผู้ชมชมคลิปของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจะทราบคำตอบเลยค่ะเพราะว่าบริเวณด้านใต้สะพานจะเป็นจุดก่อสร้างทางเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สายหกและมอเตอร์เวย์สายเก้าเพราะฉะนั้นวันนี้วันแรกเขาก็จะเริ่มเบี่ยงการจราจรกันแล้วเดี๋ยวก่อนจะไปชมบรรยากาศหน้างานนะคะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพมุมสูงตรงนี้กันก่อนดิฉันขออนุญาตอธิบายภาพรวมตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกว้างกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะแนวเส้นทางตรงนี้ค่ะคือมอเตอร์เวย์สายหกบางปะอินนครราชสีมาที่จะมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายเก้าบางปะอินบางพลีมุ่งหน้าสู่ทิศทางบางนาชลบุรีและกรุงเทพค่ะส่วนแนวเส้นทางตรงนี้ค่ะจะเป็นแนวเส้นทางที่รับรถที่มาจากทิศทางจังหวัดสระบุรีใช้ถนนพหลโยธินมาถึงประมาณกิโลเมตรที่ห้าสิบหกจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่มอเตอร์เวย์สายหกเพื่อที่จะไปลอดใต้สะพานเชื่อมต่อสู่มอเตอร์เวย์สายเก้าค่ะ มาดูจุดนี้กันบ้างค่ะจุดนี้คือทางเข้าที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันนะคะถ้าเรามาจากถนนพหลโยธินทิศทางจากจังหวัดสระบุรีเราจะเข้ามอเตอร์เวย์สายเก้าเราก็จะเลี้ยวซ้ายบริเวณนี้ค่ะ ส่วนสะพานตรงนี้นะคะก็เป็นสะพานที่รับรถที่มาจากทิศทางถนนสายเอเชียและถนนกาญจนาภิเษกที่มาจากทางบางบัวทองเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายเก้าค่ะนี่คือภาพรวมบรรยากาศทั้งหมดให้คุณผู้ชมได้เห็นมุมสูงก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละจุดค่ะ นี่คือจุดที่เราเข้ากันปัจจุบันนี้ค่ะไม่ว่าจะมาจากทิศทางถนนพหลโยธินหรือมาจากถนนสายเอเชียถนนกาญจนาภิเษกจะมารวมกันบริเวณนี้เพื่อเข้าสู่มอเตอร์เวย์สายเก้าคุณผู้ชมใช้มอเตอร์เวย์สายเก้าไปประมาณสองกิโลเมตรนะคะจากนั้นรถทุกคันจะต้องขึ้นไปใช้สะพานตรงนี้แล้วค่ะประมาณเจ็ดร้อยเมตรเพื่อที่จะลงไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายเก้ามุ่งหน้าทิศทางบางนาชลบุรีหรือกรุงเทพเหตุผลของการที่ต้องขึ้นใช้สะพานนี้เพราะว่าด้านล่างจะก่อสร้างทางเชื่อมต่อค่ะ นี่คือข่าวที่นำมาแจ้งนะคะถามว่าเมื่อการก่อสร้างบริเวณนี้แล้วเสร็จอนาคตจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อการก่อสร้างทางเชื่อมระหว่างมอเตอร์เวย์สาย หก และมอเตอร์เวย์สาย เก้า แล้วเสร็จ ต่อไปคุณผู้ชมที่ใช้ถนนพหลโยธินที่มาจากทิศทางจังหวัดสระบุรี เมื่อมาถึงกิโลเมตรที่ ห้าสิบหก คุณผู้ชมก็สามารถเลี้ยวซ้ายเข้าใช้มอเตอร์เวย์สาย หก ขับไปประมาณ สาม กิโลเมตร ลอดใต้สะพานแห่งนี้เข้าสู่มอเตอร์เวย์สาย เก้า ได้ค่ะ ส่วนจุดที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันค่ะ อนาคตนะคะ ถ้าวันที่หนึ่งเริ่มเปิดให้ประชาชนใช้เส้นทางเชื่อมสาย หก กับสาย เก้า จนคุ้นชินแล้ว ประมาณวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเข้าบริเวณนี้ก็จะปิดถาวรเลยนะคะ ถามว่าทำไมต้องปิดถาวร คุณผู้ชมมาดูภาพกว้างตรงนี้อีกรอบ นี่คืออีกหนึ่งเส้นทางที่จะออกจากมอเตอร์เวย์สาย หก บางปะอินนครราชสีมาค่ะ ออกมาก็จะมาโค้งตรงนี้เลยนะคะ เพื่อลงสู่ถนนพหลโยธิน มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ บริเวณที่ปิดตรงนี้ล่ะค่ะ จะเป็นจุดที่จะมีการก่อสร้างแนวเส้นทางเชื่อมต่อจากสะพานตรงนี้เข้าสู่ถนนพหลโยธินนะคะ ก็คาดว่าน่าจะปิดถาวรกันประมาณวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากผู้ใช้ทางที่ใช้ถนนพหลโยธิน เริ่มคุ้นชินกับแนวเส้นทางเชื่อมต่อสาย หก กับสาย เก้า ตรงนี้แล้วส่วนคุณผู้ชมที่มาจากทิศทางบางบัวทอง หรือคุณผู้ชมที่ใช้ถนนสายเอเชีย คุณผู้ชมก็ยังคงสามารถใช้สะพานตรงนี้เข้าสู่มอเตอร์เวย์สาย เก้า ได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันวันนี้ค่ะ เอาเรื่องแรกก่อนกันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ที่เราจะพาไปชมคือเขาจะเบี่ยงการจราจรรถที่เข้ามอเตอร์เวย์สาย เก้า ขึ้นสู่สะพานค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยววันที่ หนึ่ง มิถุนายนเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการใช้แนวเส้นทางจากถนนพหลโยธินเข้าสู่มอเตอร์เวย์สาย หก เชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สาย เก้า จากนั้น step ต่อไปวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็จะเริ่มปิดแนวเส้นทางสายหลักตรงนี้กันแล้ว เพราะฉะนั้นชมคลิปช่องของเราไปเรื่อยๆรับรองว่าคุณผู้ชมไม่ตกข่าวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะเดินทางไปแถวแถวบางปะอินนะคะ ฝากคุณผู้ชมอีกรอบสำหรับเสื้อยืด My Way Thailand ทั้งสองแบบแบบที่หนึ่งคือแบบนี้ แบบที่สองเป็นโลโก้สีฟ้า ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะ เสื้อยืด My Way Thailand สีกรมท่าของเราหมดแล้วหมดเลยไม่มีผลิตเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมคนไหนยังไม่มีเสื้อยืด My Way Thailand สีกรมท่าสนใจก็สั่งซื้อกันได้ทางไลน์นะคะ พิมพ์แอดก่อนจากนั้นพิมพ์คำว่า My Way Thailand ค่ะ และแถมอีกหนึ่งเรื่องสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อน สามารถสั่งผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกนชาติได้นะคะ ที่ ไลน์ แอดกนชาติ เค เอ เอ็น เอ็น เอ ซี เอช เอ อาร์ ที ค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวไปแถวแถวบางปะอินกันค่ะ เมื่อสักครู่เราใช้มอเตอร์เวย์ขาออกนะคะ แล้วเราก็ไปกลับรถบริเวณโครงการก่อสร้างลอดใต้สะพานมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมองไปด้านนู้นเลยนะคะ ตรงนั้นคือทิศทางขาเข้ากรุงเทพแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพมุมสูงให้ได้ชมกันค่ะ รถจะเข้ามาประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ จากนั้นก็จะเริ่มเบี่ยงขึ้นสะพานตรงนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมสังเกตด้านนี้ตอนนี้ยังเป็น barrier มีการกั้น barrier ตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมคลิปของเราวันนี้จะได้ทราบข้อมูลนะคะว่าถ้าใช้มอเตอร์เวย์สายเก้ามุ่งหน้าทิศทางบางนา และก็ทิศทางกรุงเทพ คุณผู้ชมเข้ามาประมาณ สอง กิโลเมตรเขาก็จะเริ่มกั้น barrier แล้วนะคะ เพื่อที่จะให้รถทุกคันขึ้นสะพานด้านหน้าตรงนู้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีการกั้นกันแล้วนะคะ แล้วก็ปริมาณจราจรก็เยอะพอสมควรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ยังไงก็แจ้งข่าวคุณผู้ชมนะคะ รถทุกคันต้องขึ้นสะพาน เพราะว่าบริเวณด้านล่างเขาจะก่อสร้างทางเชื่อมต่อ แต่ว่าวันนี้พามาชมบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะคะว่าปริมาณจราจรก็เยอะแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ไปกันได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะเข้าใช้มอเตอร์เวย์สายเก้าทิศทางมุ่งหน้าบางนาจะไปชลบุรีหรือจะเข้ากรุงเทพขับมาได้ประมาณ สอง กิโลเมตร คุณผู้ชมก็สังเกตเลยค่ะ เราก็จะต้องเบี่ยงขึ้นสะพาน ใช้สะพานประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ แล้วก็จะลงเข้าสู่มอเตอร์เวย์สายเก้าตรงนี้เหมือนเดิม ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูบริเวณด้านล่างสะพานกันบ้างว่าตอนนี้เขาเตรียมอะไรกันบ้างค่ะ นี่คือบริเวณมอเตอร์เวย์สายเก้าขาเข้าที่ตอนนี้ปิดนะคะ แล้วก็ให้ประชาชนขึ้นไปใช้สะพานด้านบน เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูว่าตรงนี้เขาต้องปิดเพราะอะไร อย่างที่เราเคยให้ข้อมูลกันไปนะคะว่าบริเวณซ้ายมือของเรานี่แหละค่ะ จะเป็นจุดที่จะก่อสร้างทางเชื่อมต่อระหว่างมอเตอร์เวย์สายหกบางปะอินนครราชสีมา มาเชื่อมกับมอเตอร์เวย์สายเก้าบางปะอินบางพลีตรงนี้ เพราะฉะนั้นระหว่างก่อสร้างด้านล่างรถของประชาชนก็เลยต้องขึ้นไปใช้สะพานด้านบนแทน ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็ต้องปิดนะคะ แล้วก็ปิดถาวรเลยคุณผู้ชม เพราะว่าอนาคตก็จะต้องไปใช้สะพานด้านบนกันหมด ส่วนขาออกบริเวณขวามือของเราตอนนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะคะ ช่วงแรกเขาจะมีการก่อสร้างทางเชื่อมต่อที่เป็นขาเข้าก่อนนะคะ จากสายหกเข้าสายเก้าเป็นทิศทางขาเข้าก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่เขามาเริ่มก่อสร้างฝั่งทิศทางขาออกเมื่อนั้นล่ะค่ะ รถที่จะออกจากมอเตอร์เวย์สายเก้าตรงนี้ เลนขวาสุดก็จะต้องมีการปิดเบี่ยงประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร แต่วันนี้ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ระหว่างนี้ขาออกก็ยังใช้กันได้ สี่ ช่องจราจรอยู่นะคะ นี่คือบริเวณขาเข้าที่ตอนนี้ปิดแล้วนะคะ ไปใช้ได้แค่ด้านบนเท่านั้นค่ะ นี่นะคะเขาก็จะสร้างเชื่อมจากสายเก้าตรงนี้ ไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายหกตรงนั้นอันนั้นเป็นขาออกแต่ณตอนนี้นะคะเขาจะสร้างขาเข้าตรงนี้ก่อนเพราะอะไรเพราะขาเข้าตรงนี้ถ้าสร้างเสร็จ กำหนดการณตอนนี้ที่เราได้รับมาคือวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเขาก็จะเปิดใช้เลยนะคะโดยคุณผู้ชมที่ใช้ถนนพหลโยธินทิศทางมาจากจังหวัดสระบุรีถ้าขับมาถึงประมาณกิโลเมตรที่ห้าสิบหกจะมีป้ายแนะนำชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเลี้ยวเข้ามาใช้มอเตอร์เวย์สายหกขับมาประมาณสามกิโลเมตรก็จะมาออกบริเวณนี้เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายเก้าตรงนี้เพราะฉะนั้นช่วงแรกเขาจะทำฝั่งขาเข้าก่อนค่ะพอทำฝั่งขาเข้าเสร็จปุ๊บก็จะไปทำฝั่งขาออกต่อพอเริ่มทำฝั่งขาออกนั่นแหละค่ะรถที่จะออกบริเวณสายเก้ามุ่งหน้าทิศทางบางปะอินระยะทางบริเวณนี้ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรเขาก็จะมีการปิดเบี่ยงเลนขวาเพราะฉะนั้นจากสี่ช่องจราจรก็จะเหลือสามช่องจราจรแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปิดเบี่ยงนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาจะทำฝั่งขาเข้าตรงนี้ก่อนรอขาเข้าตรงนี้เสร็จค่อยขยับไปทำฝั่งขาออกนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าชมคลิปมาถึงตรงนี้ก็คงจะเข้าใจเหตุผลว่าหนึ่งทำไมรถทุกคันถึงต้องขึ้นสะพานเพราะว่าเขาจะสร้างทางเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สองสายทางบริเวณนี้สองเขาจะทำฝั่งขาเข้าก่อนพอทำฝั่งขาเข้าเสร็จต่อไปเราก็จะสามารถใช้ตรงนี้ได้เลยจากนั้นเขาก็จะไปทำฝั่งขาออกพอทำฝั่งขาออกก็จะมีผลกับการจราจรช่องขวาสุดประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรและเมื่อการก่อสร้างบริเวณนี้ทั้งหมดแล้วเสร็จงานต่อไปค่ะทางเข้ามอเตอร์เวย์สายเก้าที่เราเคยเข้าจากถนนพหลโยธินคือทางเข้าปัจจุบันนี้แหละเขาก็จะปิดถาวรเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มาจากทิศทางสระบุรีก็จะใช้เส้นทางตรงนี้แหละยาวไปเลยนะคะเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สายเก้าส่วนคุณผู้ชมที่มาจากทิศทางถนนสายเอเชียถนนกาญจนาภิเษกทิศทางจากบางบัวทองคุณผู้ชมก็ยังสามารถใช้สะพานบริเวณถนนพหลโยธินตรงนี้เข้าสู่มอเตอร์เวย์สายเก้าได้พอเข้ามาแล้วก็ต้องขึ้นสะพานตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นหวังว่าคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจภาพบรรยากาศตรงนี้ที่เราอธิบายให้ฟังนะคะเข้าใจง่ายๆคือณปัจจุบันเข้าจากถนนพหลโยธินสู่มอเตอร์เวย์สายเก้ามาประมาณสองกิโลเมตรขึ้นสะพานนี้เลยค่ะแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปก็จะสามารถเข้าบริเวณจุดเชื่อมต่อถนนพหลโยธินกิโลเมตรห้าสิบหกเข้ามอเตอร์เวย์สายหกเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สายเก้าได้นะคะวันนี้เป็นวันแรกที่เขามีการปิดเบี่ยงจราจรให้ขึ้นสะพานตรงนี้ก็เลยมาชมภาพบรรยากาศเพราะฉะนั้นวันนี้หน้างานก็จะเน้นหนักไปบริเวณของการปิดเบี่ยงการจราจรแต่หลังจากนั้นบริเวณนี้ค่ะงานก็น่าจะก้าวหน้ากันแล้วและคลิปที่แล้วมีคุณผู้ชมถามมาสองคำถามหนึ่งทำไมสะพานด้านบนจึงทำแค่สามช่องจราจรพอลงไปไปเจอมอเตอร์เวย์สี่ช่องจราจรจะเป็นคอขวดหรือเปล่าสองทำไมสะพานแห่งนี้ไม่ตัดตรงไปเลยทำไมต้องทำคดโค้งแบบนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ เราไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะว่าทำไมสะพานจึงมีเพียงสามช่องจราจรคำตอบก็คือเมื่อมอเตอร์เวย์สายหกบางปะอินนครราชสีมาเปิดให้บริการเต็มรูปแบบผู้ใช้ทางส่วนใหญ่ที่มาจากมอเตอร์เวย์สายหกหรือผู้ใช้ทางที่ใช้ถนนพหลโยธินที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ทางที่มาจากทางสระบุรีก็จะสามารถเข้าสู่มอเตอร์เวย์สายหกแล้วมาเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายเก้าตรงนี้ได้เลยส่งผลให้เส้นทางของมอเตอร์เวย์สายเก้าที่คนจะเข้ามาจากต้นทางก็จะต้องลดน้อยลงค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งไปใช้มาจากมอเตอร์เวย์สายหกแล้วส่วนหนึ่งไปเข้าบริเวณกิโลเมตรที่ห้าสิบหกของถนนพหลโยธินแล้วเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ปริมาณจราจรก็จะถูกแบ่งไปใช้สองทิศทางนั้นแล้วสามช่องจราจรตรงนี้ถือว่าเพียงพอสำหรับการรับรถที่มาจากถนนสายเอเชียและรถที่มาจากกาญจนาภิเษกค่ะ ส่วนคำถามที่สองทำไมสะพานต้องออกแบบโค้งไม่ทำให้เป็นสะพานตรงเราก็ไปหาคำตอบมาแล้วนะคะทราบว่าถนนด้านล่างของมอเตอร์เวย์สายหกบริเวณที่จะมาบรรจบกับมอเตอร์เวย์สายเก้ามีลักษณะเอียงค่ะเพราะฉะนั้นจึงต้องมีการออกแบบโค้งให้รับกันเพื่อให้ได้ช่องถนนกว้างขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจุดที่บอกว่าจุดเชื่อมต่อของสายหกกับสายเก้าก็คือบริเวณนี้แหละที่บอกว่าถนนอาจจะเอียงเพราะฉะนั้นเรื่องของการออกแบบเขาก็คงออกแบบให้ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ให้มีช่องจราจรที่กว้างที่สุดนะคะอย่างน้อยเราไปหาคำตอบมาให้แล้วและดิฉันก็มั่นใจแล้วค่ะว่าคนออกแบบเขาก็ต้องออกแบบตามหลักตามกฎอยู่แล้วเพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเขามีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ว่าเขาอยากจะออกแบบโค้งเขาก็โค้งเพราะฉะนั้นหลายคนก็ถามว่าทำไมไม่ตัดให้ตรงไปเลยหาคำตอบมาให้แล้วรวมถึงเรื่องที่ถามว่าทำไมทำเป็นแค่สามช่องจราจรบนสะพานเพราะอนาคตจะมีทางเข้าได้อีกสองทางมาออกตรงนี้เพราะฉะนั้นทางเข้าปัจจุบันรถก็จะน้อยลงสามช่องจราจรนี่ถือว่าเพียงพอนะคะตรงนี้เป็นฝั่งขาเข้ารับรถจากมอเตอร์เวย์สายหกบางปะอินนครราชสีมาเข้าสู่มอเตอร์เวย์สายเก้าบางปะอินบางพลีเนี่ยแหละค่ะจุดเชื่อมต่อที่เขากำลังจะสร้างกันพอสร้างฝั่งขาเข้าเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาทำฝั่งขาออกเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูขาออกกัน เนี่ยค่ะ ขาออกเขาก็จะรับรถจากมอเตอร์เวย์สายเก้าตรงนี้เลยนะคะ เข้าสู่มอเตอร์เวย์สายหกตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะเขาก็จะสร้างบริเวณนี้ เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สายหกค่ะ เนี่ยค่ะมอเตอร์เวย์สายหกสร้างมาจ่อแล้วนะคะรอเชื่อมต่อตรงนี้ค่ะ โอ้ นี่ดูดูตัวพื้นกับดูตัว barrier กับตัวถนนเดิมที่จะเชื่อมต่อสายหกนี่ทำมาสูงเลยนะคะ เป็นคอนกรีตค่ะ ช่วงนี้รถก่อสร้างก็เริ่มเข้ากันเยอะแล้วนะคะ นอกจากจะพามาแนะนำเรื่องการเบี่ยงการจราจรเพื่อขึ้นสะพานเข้ามอเตอร์เวย์สายเก้าแล้ว วันนี้ค่ะขากลับนะคะ คุณผู้ชมดูป้ายนะ เราใช้มอเตอร์เวย์สายเก้าแต่เรายังไม่กลับเข้ากรุงเทพนะ เราจะออกซ้ายไปตามป้ายคลองหลวงก่อน มีของดีมาแนะนำคุณผู้ชมเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ คุณผู้ชมดูป้ายเลยนะ เรายังไม่ตรงไปทางกรุงเทพนะ เราจะออกคลองหลวงซ้ายมือนี่แหละ เราก็ออกมาตามป้ายคลองหลวงเลยนะคะ ทางหลวงสามสองหนึ่งสี่ค่ะ บริเวณกิโลเมตรที่ สิบสาม ของมอเตอร์เวย์สายเก้านะคะ ขวามือของเราเป็นมอเตอร์เวย์สายเก้ามุ่งหน้ากรุงเทพนะ แต่ว่าเราออกซ้ายมาตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมขับมาเรื่อยๆนะคะ ซ้ายมือเราจะเป็นปั๊มปตท เดี๋ยวเราผ่านปั๊มปตทตรงนี้ไปก่อนค่ะ แต่บริเวณนี้รถสิบล้อก็ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะ บริเวณนี้ถามว่าทำไมถึงมีรถสิบล้อเยอะ เพราะว่าเหมือนกับเป็นจุดจอดพักของเขาเหมือนกันนะคุณผู้ชมคือเขาออกจากมอเตอร์เวย์กิโลเมตรสิบสามเมื่อสักครู่ออกมาก็จะเจอปั๊มเจอร้านค้าจอดพักก็ได้ แล้วพอขับไปอีกสักพักเขาก็สามารถเข้ามอเตอร์เวย์ต่อได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมแถวนี้รถสิบล้อมาจอดกันเยอะแม้กระทั่งทีมงานของเรานะคะ เวลามาถ่ายรายการบางทีอยากจะแวะปั๊มก็ออกกมสิบสามเข้าปั๊มตรงนี้ก่อนแล้วก็เข้ามอเตอร์เวย์สายเก้ากันต่อได้เนี่ยค่ะก็จะจอดแวะซื้อของแวะซื้อข้าวแวะซื้ออาหารกัน พอซื้อของเสร็จหรือพักผ่อนเสร็จก็เข้ามอเตอร์เวย์ต่อได้ก็ไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางอะไรเพิ่ม ส่วนเราค่ะเรายังไม่จอดแถวนี้นะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูของดีคลองหลวงที่เป็นของโปรดของทีมงานเราค่ะ ผ่านปตทมาต่อมาก็เป็นปั๊มเอสโซก่อนแล้วก็เชลค่ะ ก็มีทั้งปั๊มมีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีห้องน้ำในปั๊มนะเพราะฉะนั้นรถก็เลยจะมาจอดกันก่อน เดี๋ยวเราออกซ้ายนะคุณผู้ชม ตามป้ายอำเภอคลองหลวงเนี่ยแหละค่ะ แถวนี้สังเกตจะมีร้านอาหารร้านข้าวแกงเยอะแยะไปหมดเลยนะคะคนก็แวะมารับประทานอาหารกัน พอคุณผู้ชมเลี้ยวซ้ายออกมาเข้าถนนตรงนี้นะคะขับมาประมาณสองร้อยเมตรคุณผู้ชมก็เตรียมกลับรถเลยนะคะ กลับรถไปไม่ถึงร้อยเมตรก็จะถึงจุดหมายของเราแล้วค่ะ นี่แหละค่ะข้างหน้าเราคือจุดหมายของเราป่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมลงไปดูค่ะ ถึงแล้วคุณผู้ชมของดีคลองหลวงที่ทีมงานเราเวลามาทีไรก็แวะกันเป็นประจำไอศครีมบางดินที่คนเขาเรียกกันติดปากว่าไอติมถังนะคุณผู้ชม อ๋อคุณผู้ชมเขามีป้ายบอก มีเป็นโคนหนึ่งลูกสิบบาทเป็นโคนสามลูกยี่สิบแล้วก็จะมีเป็นถ้วยเอา วานิลา วานิลาธรรมดาค่ะ วานิลาธรรมดาแล้วก็ แล้วก็เอากะทิสดค่ะ ได้สามลูกเดี๋ยวนะอีกลูกหนึ่งเอา ชาไทยแล้วกันค่ะนี่คุณผู้ชมดูนะเขามี โอวัลตินลอดช่องกล้วยหอมข้าวโพดชาเขียวกาแฟทุเรียนกาแฟสดรวมมิตรมะพร้าวชาไทยโอริโอช็อกโกแลตมะม่วง choc chip วานิลาวานิลาชิปมะนาวถั่วดำโยเกิร์ตผลไม้ขนุนเสาวรสแคนตาลูปสตรอเบอรี่นมสดเผือก ข้างในมีอีกนะ rainbow ผลไม้ปีโป้นมข้นมะลิส้มลิ้นจี่บลูเบอรี่ช็อกโกแลตช็อกมิ้นท์ แอลมอนด์กะทิไข่แข็งถั่วบดกะทิสดชามะนาวคาราเมล choc chip รัมลูกเกดโซจูลูกพีชขอบคุณค่ะแล้วก็หมายถึงอะไรคะอันนี้คือตักเองเลย คือท็อปปิ้งนะเขาบอกว่าแล้วแต่จะตักเนี่ยนี่เขาขาประจำ ท็อปปิ้งเขาก็มีหลากหลายนะคุณผู้ชมอันนี้อะไรอะ สับปะรดมีมันมีถั่วแดงโอ้ยมีหลากหลายมีข้าวเหนียวแล้วก็มีพวกช็อกโกแลตชิพแต่งหน้ามีข้าวโพด มีถั่ว มีหลากหลายแต่ว่าปกติเวลาดิฉันกินไอติมอะดิฉันจะกินแค่ลูกชิดอย่างเดียว นี่นะ เอาลูกชิดนิดเดียวพอ ปกติก็ไม่ค่อยได้กินหรอกไอติมเนี่ยก็ปีหนึ่งกินแค่สองสามครั้งแต่ทีมงานดิฉันน่ะเวลาเขามาถ่ายมอเตอร์เวย์แถวนี้นะเขาจะแวะประจำแล้วก็เราก็เลยรู้ว่าเออมันเป็นของดีของคลองหลวงนะคนเขาก็เรียกกันติดปากว่าไอติมถังมันก็มีก่อนหน้านี้ก็มีร้านหนึ่งนะแต่ว่าร้านนี้เราก็แวะวันนี้ที่ผ่านมาก็แวะตลอดสลับกันนั่นแหละอุดหนุนทุกร้านนะแต่ว่าร้านนี้ชื่อไอศครีมบางดินนะคุณผู้ชมสนใจก็มาแวะกันไหนมาถ่ายนี้ดูสิ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีท็อปปิ้งหลากหลายนะอันนี้เป็นฟักทองนี่เป็นถั่วแดง คือท็อปปิ้งตักเองได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นสนใจก็แวะเห็นบอกเปิดทุกวันใช่ไหมเปิดทุกวันใช่ไหมคะกี่โมงคะ
เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครึ่งครับ
เปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงถึงทุ่มครึ่งนะคะว่างๆก็แวะมานะคะนี่แหละของดีคลองหลวงที่รายการเราแนะนำเพราะว่าทีมงานดิฉันเขาแวะประจำเลยนะบางทีดิฉันไม่ได้มาถ่ายงานกับเขาเขาแวะมาเก็บภาพเขาก็แวะกันนะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะคุณผู้ชม ไอติมอร่อยอร่อยคุณผู้ชมอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องมากินไอติมเลยนะ ดิฉันสั่งแค่สามลูกคือกะทิวานิลาแล้วก็ชาไทยแต่ความจริงสูงสุดตอนนี้กี่ลูกอ่ะเดี๋ยวขอไปดูกัน สูงสุดกี่ลูก สูงสุดคือยี่สิบลูกคือจะกินที่นี่ก็ได้ซื้อกลับบ้านก็ได้เห็นเขามีแพ็กเกจเป็นทัพเปอร์แวร์คุณผู้ชมดูข้างบนนะใส่ได้หลายรูปทรงอันนี้ยี่สิบบาท นี่ไงนี่ไงกลับบ้าน เวลากลับบ้านท็อปปิ้งเขาก็จะมีถ้วยเล็กๆให้ตักท็อปปิ้งกลับบ้านได้ด้วยมันคลายร้อนได้ดีจริงๆคุณผู้ชมแล้วดูด้านหลังดิฉันนะคนมาตลอดคือเหมือนกับเป็นคนคุ้นเคยซื้อประจำเขาจะรู้เลยว่าพอสั่งไอติมปุ๊บเขามาตักท็อปปิ้งเองได้เลยนะคะอย่างที่บอกว่านั่งทานที่นี่ซื้อขึ้นไปทานบนรถก็ได้หรือว่าซื้อกลับบ้านก็ได้ราคาก็ไม่แพงนะแล้วก็รสชาติต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ารสชาติไม่ต่างจากร้านไอติมดังๆนะรสชาติอร่อยมากเลยนะเมื่อสักครู่ไปแอบถามรายได้มาคุณผู้ชมขออนุญาตน้องเขาแล้วนะคะเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยต่อวันนี้ก็หลักหมื่นอยู่แล้วแต่เคยขายดีสุดได้ถึงวันละสี่ถึงห้าหมื่นบาทคุณผู้ชมเห็นไหมคนเราถ้าขยันทำกินสักอย่างนะอาชีพไหนก็อยู่รอดหมดแหละขอให้ขยันทำกินแล้วก็ของเขาดีจริงๆนะสะอาดแล้วก็อร่อยด้วยที่สำคัญเขามีตัวเลือกหลากหลายให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะสำหรับไอติมถังค่ะอย่างที่บอกจริงๆก็มีก่อนหน้านี้ก็มีอยู่เจ้าสองเจ้าส่วนเจ้านี้ที่เราแวะวันนี้ก็คือร้านนี้นะคะร้านบางดินค่ะทีมงานเราก็อุดหนุนทุกร้านแหละผ่านไปผ่านมาแต่ว่าวันนี้พอดีเรามาร้านนี้ก็เลยมาแนะนำกันนะคุณผู้ชมสังเกตนะดูสิคะ รถมาจอดต่อแถวกันเรียงเลยนะคะแล้วก็แวะเข้ามาซื้อไอศครีมร้านนี้กันค่ะ ขายดีเนาะดีจังเลยค่ะ นี่แหละมีโอกาสไปถ่ายทำที่ไหนถ้าเจออะไรดีๆอร่อยๆก็จะแนะนำกันนะคะ นี่คือทีมงานดิฉันคุณผู้ชมเห็นไอติมไม่ได้กินกันตลอด ตากล้องดิฉันก็ไม่ยอมถ่ายแล้วให้ดิฉันถ่ายแทนนางเจอไอติมกับข้าวเหนียวนี่นางกินตลอดค่ะเอาล่ะเป็นของดีที่พามาแนะนำกันแล้วกันนะคะยังไงถ้าผ่านไปผ่านมาถ้าใช้มอเตอร์เวย์สายเก้ามาออกคลองหลวงอย่างที่บอกว่าออกมาประมาณสักสองร้อยเมตรกลับรถมาแป๊บหนึ่งก็จะเจอร้านไอติมถังนะที่เขาเรียกกันนะคะเอาละค่ะวันนี้เรามาปิดท้ายรายการที่นี่กันแล้วกันยังไงถ้าชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง My Way Thailand นะคะรวมถึงเสื้อ My Way Thailand ทั้งสองแบบแบบนี้กับแบบที่เป็นโลโก้สีฟ้าต้องบอกคุณผู้ชมนะสีกรมท่าตรงนี้หมดแล้วหมดเลยไม่ผลิตเพิ่มเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีเสื้อยืด My Way Thailand รีบสั่งซื้อได้นะคะทาง ไลน์ at My Way Thailand ค่ะส่วนคุณผู้ชมที่เป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนก็อย่าลืมนะคะผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาติค่ะ ไลน์ at กรรณชาติ เค เอ เอ็น เอ็น เอ ซี เอช เอ อาร์ ที